Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาไขข้อสงสัยนะผมว่ามันโหดเพราะอะไรนะครับสำหรับแผน Long Ball Counter นะครับผมอ่ะวันนี้เดี๋ยวชินเอาจะพาตั้งค่าแล้วกันนะครับ อันนี้แนะนำว่าให้ตั้งเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับเป็น defensive เนี่ยผมกองหน้า หนึ่ง ตัวตั้งอ่า counter target นะครับแล้วก็กลางรับ หนึ่ง ตัวตั้งอ่า deep line ไว้นะครับผมอ่ะวันนี้เชื่อมากับโค้ชของ แมนยูนะครับผมเป็นโค้ชเก่านะนะครับผมก็เป็นอีริกเทนฮากนะครับผมโดยแผนที่เลือกมาก็เป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง แผนถนัดของชินาเองนะครับแต่ว่าปรับเปลี่ยนในเรื่องของ play style โค้ชนะครับผมอ่ะก็มาใช้ Long Ball Counter นะครับอ่ะแผน อ่าพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะขึ้น top rank ได้นะครับผม มาดูว่าแผนนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับผมอ่ะ จังหวะนี้ยัดยิงไปก่อนนะครับแผนนี้เหมาะกับทุกๆคนเลยนะครับผมที่ชอบเล่นหน้าคู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นปีกมาก่อนก็สามารถเล่นได้นะครับโดยโยกปีกเข้ามาเล่น เอส เอส ต่ำทั้งสองข้างนะครับถ้าใครชอบเล่นหน้าสามนะครับผมแต่ว่าถ้าใครเล่นหน้าสองก็ใช้แผนนี้ได้นะครับผมโหดได้เหมือนกันนะครับผมโดยแผนนี้เนี่ยผมเกมรับเนี่ยเป็นเรื่องเด่นมากๆนะครับผมอ่าแล้วก็เกมรุกเนี่ยก็ไม่ได้เสียไปเลยนะครับผมแต่ว่าการขึ้นเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับผมค่อยๆขึ้นไปเคลื่อนที่ตามจังหวะของเกมรุกไปนะครับผมอ่ะเน้นย้ำเลยแผนนี้จะเป็นแผนที่ เน้นความปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ play style นี้เป็น play style ที่ค่อนข้าง ไม่ได้แบบ บุกจ๋าเลยไม่ได้ดันสูงจ๋านะครับผมก็จะเน้นประคองบอลนะครับผมอ่ะในลายแดนหลังและก็ลายแดนกลางนะครับอ่ะ มาดูว่าต้องเล่นยังไงถึงจะโหดนะครับจังหวะนี้ อ่ะดึงจังหวะนิดนึงครับแล้วก็แทงเลยครับ หลุดเป็นพวงเลยนะครับคู่แข่งคิดว่าล้ำหน้าแต่ว่าจังหวะนี้เราเลือกได้เลยว่าเราจะยิงแบบไหนนะครับจะจ่ายให้โต้ก็ได้ครับแต่ว่าจังหวะนี้ที่มองว่าโรชิกี้ก็ยิงได้ครับอ่ะ โดยยิงปั่นไซส์ก้อยเข้าไปครับจังหวะนี้อ่ะขึ้นนำมาสองประตูต่อศูนย์นะนะครับ แผนนี้นะครับแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆเล่นอยู่เนี่ยผมก็ ลองฝึกดูแล้วกันนะออกบอลไปทาง อ่า ทิศ เรียกว่าไงออกบอลไปทางริมเส้นก็ได้นะถ้ามีตัวเติมนะครับหรือว่าจะยัดกลางก็ได้แต่แนะนำว่าก็หาพื้นที่แล้วกันนะครับผมเน้นย้ำว่าให้หาพื้นที่ว่างให้ได้นะครับผมพอเราหาพื้นที่ว่างแล้วชิ่งกันนะครับผมเนี่ยนะครับหนึ่ง สองไปหนึ่ง สองไปแบบนี้นะครับมันจะลื่นไหลทันทีนะนะครับผมแล้วก็ตบกลับมาแล้วก็ปั่นนะครับอืม คือมันเป็นแผนที่เล่นง่ายนะครับผมแล้วก็ top rank ใช้กันเยอะนะครับค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับสำหรับ play style นี้นะนะครับลองปรับเปลี่ยนมาใช้ดูนะครับสำหรับคนไหนที่แบบเล่น Quick Counter บ่อยๆนะครับที่นั่นก็ ปรับมาจาก Quick Counter นะครับผมนะตอนนี้นะครับเพื่อที่จะ มามีเกมรับที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ Quick Counter มันก็ดีแหละนะครับผมในเรื่องของเกมรุกมันบุกมันดีนะครับผมเติมเกมไว แต่เรื่องของเกมรับเวลาโดนสวนนะครับบุกอยู่ดีๆโดนสวนเปี้ยงเดียวเรียบร้อยนะครับผม ไม่เหมือน Long Ball Counter นะครับที่แบบจะเกาะกลุ่มกันในลายแดนรับนะครับผมเนี่ยไม่ค่อยแบบเปิดพื้นที่ให้คู่แข่งเท่าไหร่นะครับจังหวะนี้เสียบไปเลยครับตัดเกม นะคู่แข่งก็เสียเกมรุกไปครับจังหวะนี้ อ่ะ ออกบอลด้านข้างไปครับจังหวะนี้เดวิดเบคแฮม อยากจะหวดเราก็ต้องฝึกทุกรูปแบบแหละนะครับผมไม่ว่าจะเป็น play style ไหนก็ตามนะครับสำคัญเลยให้เราเลือก play style ที่เราถนัดมากที่สุดนะครับหรือว่า play style ที่เราถนัดแล้วแต่ว่าเล่นก็ยังไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ก็ลองปรับเปลี่ยนดูแล้วกันนะครับผมอ่ะ บางทีนะครับผม play style ก็ใช้ได้แค่บางซีซั่นเท่านั้นนะครับแต่ละ play style ที่เราชอบที่เราถนัดนะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยเหมือนกันทุกรูปแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามนะครับผมเราก็ต้องปรับให้เข้ากับ สิ่งที่เราอยากได้นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยอยากได้ในส่วนของกองหลังที่แบบ คุมโซนดีนะครับผมไม่ต้องมาห่วงพะวงเรื่องกองหลังมากนะครับผมเวลาที่แบบเราเติมเกมอ่ะนะครับผม เราต้องมีเกมรุกที่ดีนะครับผมเกมรุกที่ดี เกมรับก็ต้องดีด้วยนะครับผมถ้าเกมรับเราไม่ดีรุกดีก็ไม่มีประโยชน์นะครับเราก็โดนยิงอยู่ดีอ่ะนะครับฉะนั้นเกมรับควรที่จะมาควบคู่กับเกมรุกนะครับผม มาแต่วันนี้คู่แข่งพลิกมาครับ แล้วแทงต่อมาเปดี้เปดี้ยกมาเกมรับค่อนข้างดีเลยครับคุมกองหลังง่ายมากๆนะครับผมสำหรับ play style นี้เพื่อนๆลองเลือกเอาไปเล่นดูแล้วกันนะครับผมโค้ชก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้นะครับผมสำหรับ play style นี้อย่างมาร์ติเนสนะนะครับอันนี้ที่นั่นเนี่ยยังไม่ได้ใช้มาร์ติเนสนะครับผมณ อี พี นี้นะครับผมก็ลอง เล่น ในส่วนของ โค้ชของแมนยูอยู่นะครับผมอ่ะอีริกเทนฮากก็ถือว่าอีริกเทนฮากก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมแม้ว่าจะ อ่าโออไม่ถึง เก้าสิบแปดอ่าแปดสิบเก้านะครับผมอ่ะก็แปดสิบห้าก็ยัง ยังตึงอยู่นะนะครับผมยังหวดได้นะครับผมอ่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นดูก็ลองฝึกดูแล้วกันนะครับสำหรับ play style นี้ไม่ได้เล่นยากนะครับแต่ว่าให้เราอาศัยเรื่องความใจเย็นเข้ามาช่วยนะครับผมอ่ะลองเล่น ให้มันนิ่งมากขึ้นนะครับผมอ่ะถ้าเป็นคนที่แบบ อ่าค่อนข้างที่อยากยิงประตูไวแบบพี่แนวเนี่ยผมก็ต้องปรับเรื่องความใจเย็นลงมาเนี่ยผมรับรองว่าโหดแน่นอนครับสำหรับแผนนี้ออกบอลได้เรื่อยๆอยู่แล้วครับผมไม่ว่าจะทิศทางไหนก็ตามครับพลิกไปพิงไปนี่ครับผมแล้วก็จังหวะนี้เลือกที่จะปั่นเลยครับผมมุมแคบครับแต่ว่าปั่นเข้าแน่นอนครับจังหวะแบบนี้ จังหวะนี้ยัดไปเป็นลูกที่ห้าแล้วแล้วคู่แข่งไม่อยู่แล้วเนี่ยผมโหดจริงนะครับผมสำหรับ play style นี้เกมรับดีเกมรุกได้นี่ผมแต่ว่าต้องค่อยๆขึ้นเกมนะเกมรุกนะครับผมอ่ะเพื่อนๆลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับอ่ะ top rank เนี่ยค่อนข้างที่จะตึงๆหลายคนเลยครับสำหรับ play style นี้ครับทุกคนครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม